พี่พศ
ฮะ เหรอนึกว่านักมวยโดนตีศอกแตก
ปีหยุดยังไงแล้วหูอื้อแล้วหมดไปแบนหนึ่งแล้ว
ขายเป่าปีไหมไอ้น้องอะไร
ออก
มาแล้ว
ว่าจะออกได้ใจจะขาดแปดลำสุดท้ายเอาไว้ต่างคนต่างพายกันมาร่องน้ำแดงขวัญชนกร่องน้ำทุกคนพอหลวงพ่อขาวไล่บทไล่เบียดกันมาต่างคนต่างพายต่างคนต่างบี้ต่างคนต่างขยี้ปีหน้าปล่อยแม่งที่สลิงนี่แหละว่าจะได้สบายสบายจะได้ปล่อยกันง่ายๆใครเก่งจริงเอาแค่ร้อยเมตรพอเอาเลยร่องน้ำแดงจะแซงได้ไม่ได้ร่องน้ำแดงจะแซงได้ไม่ได้ในเมื่อร่องน้ำน้ำเงินกลับไม่ปล่อยขยี้บี้ขึ้นมาแล้วเว้ย
เอาละครับเจ็ดฝีพายเจ็ดฝีพายในรอบนี้รอบแปดลำสุดท้ายใครชนะเข้าไปอยู่ในประเภทกอใครแพ้ลงมาเล่นในประเภทขอแต่ดูตามสายตาในขณะนี้ขวัญชนกขวัญชนกสุภาพรของท่านผู้ใหญ่ณรงค์ฤทธิ์แสงสารอยู่ในร่องน้ำแดงส่วนพรหลวงพ่อขาวของท่านสทเอกชัยคงเจริญอยู่ในร่องน้ำเงินไล่ตามติดไล่ตามติดดูซิว่าจะปิดตามทันไม่ทันจะเริ่มเกียร์จะเริ่มเปิดเกียร์ได้หรือไม
เอาละเว้ยเรือเก่งในลุ่มแม่น้ำยมฉากกันเองเข้าแล้วยังอยู่ในเขตอำเภอสามงามอยู่ใกล้ๆกันอีกด้วยระหว่างลายชะโดกับสามงามลายชะโดกับสามงามแหมตลาดสามงามนะก็มาหลามมาถึงลายชะโดแล้วเอาละเว้ยดูว่าเรือลายชะโดเรือลายชะโดอยู่ในร่องน้ำแดงขวัญชนกสุภาพรกำนันเอ็กเริ่มจะไหลแรงแสงหนีแล้ว
่ ระยะนี้ไม่น่ามีปัญหาครับ ก็คงจะปล่อยให้ขวัญชนก
ขวัญชนกสุภาพร
ครับ
ค่อยๆประคองเรือไหลเข้าเส้นชัยแบบสบายๆเหมือนพี่เบิร์ดธงชัยเม็ดอินไตร
เที่ยวหน้าเอาไหมพี่ เอากี่เที่ยวครับผมไม่ว่านะเอาให้เอานะไม่ได้ว่า
เออมึงไม่ต้องไม่ต้องยึกหนาไม่เอาแล้วพอ
ถามไม่เฉยถามไม่เฉย
ดูสภาพมันน้ำเต็มลำ
ถามก่อน ครับผลการตัดสินของกรรมการ